สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel ครับวันนี้เราอยู่ในหัวข้อฟุตบอล topic นะครับเกี่ยวกับกองหน้าของหงส์แดง liverpool อย่าง darwinnunez นั่นเองครับทันทีที่หลังจากจบเกมศึกพรีเมียร์ลีกเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับที่ liverpool เนี่ยเอาชนะสเปอร์ไปด้วยสกอร์4-2 ครับประเด็นร้อนแรงเกิดขึ้นทันทีครับหลังจาก darwinnunez ครับกองหน้าตัวเก่งของทีมเนี่ยตัดสินใจครับลบรูปนะครับส่วนตัวของเจ้าตัวเกี่ยวกับสโมสร liverpool จนเกลี้ยงอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับจนทำให้ครับเกิดเครื่องหมายคำถามเกี่ยวกับอนาคตของกองหน้ารายนี้ขึ้นมาทันทีนะครับโดยสำหรับ darwinnunez นะครับกำลังจะปิดซีซั่นที่ 2สำหรับเจ้าตัวกับ liverpool นะครับแม้ว่าในซีซั่นนี้เนี่ยเจ้าตัวจะยิงไปถึง 18 ประตู แล้วก็ทำไปอีก 13 แอสซิสต์นะครับจากการลงเล่น 53 เกมก็ตามนะครับแต่ก็ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับจากบรรดาแฟนบอลอย่างมากมายนะครับเกี่ยวกับปัญหาในเรื่องการจบสกอร์นะครับในช่วง 2 เดือนหลังที่ผ่านมานะครับโดยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับโดยอาจจะมีกุนซือคนใหม่เนี่ยเข้ามาแทนที่เยอร์เกนคล็อปที่อำลานะครับโบกมือหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับเรียกได้ว่าไม่ต้องพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในสโมสรนะครับอนาคตของ darwinnunez เนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะถูกพิจารณาเช่นเดียวกันนะครับยิ่งสถานการณ์แบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่ากองหน้าวัย 24 ปีรายนี้เนี่ยมีโอกาสครับที่อาจจะไม่ได้ไปต่อกับสโมสรนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ก็เป็นได้ครับถึงแม้ว่าผลงานในซีซั่นนี้ของ darwinnunez ครับจะพัฒนาขึ้นมาจากปีแรกมากนิดนึงก็ตามนะครับโดยปัจจุบันเจ้าตัวในครองตำแหน่งนะครับรองดาวซัลโวของสโมสรเป็นอันดับ2นะครับเป็นรองเพียงแค่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกตัวเก่งของทีมนะครับแต่ด้วยความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในช่วงหลังทำให้แฟนบอลเนี่ยลืมสถิติเหล่านั้นครับพร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์เจ้าตัวอย่างหนักผ่านทางโซเชียลมีเดียนะครับโดยในช่วงหลังเจ้าตัวเนี่ยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับแต่ก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่นะครับเปลี่ยนโอกาสเนี่ยให้เป็นประตูให้กับทีมได้เลยแถมเจ้าตัวยังครองสถิติล้ำหน้ามากที่สุดของสโมสรที่ 32 ครั้งนะครับก็ไม่แปลกใจครับที่จะถูกด่าและก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจนต้องเรียกได้ว่าลบรูปออกจาก Instagram แบบนี้ครับว่ากันว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยฟอร์มตกในช่วงนี้นะครับก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในสโมสรบวกกับความกดดันครับที่เรียกได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยมีค่าตัวมหาศาลถึง 85 ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับทันทีที่เจ้าตัวเนี่ยเรียกได้ว่ามีข่าวนะครับลบรูปไม่นานเจ้าตัวก็มีข่าวกับบาร์เซโลนาทันทีครับซึ่งให้ความสนใจอยากดึงตัวนูนเยสเนี่ยเข้าไปล่าตาข่ายแทนโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ในช่วงนะครับซัมเมอร์นี้หรือว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเป็นข่าวจากทางสเปนเท่านั้นครับก็เรียกได้ว่ายังไม่มีอะไรยืนยัน 100% นะครับว่าบาร์เซโลนาเนี่ยต้องการ darwinnunez จริงๆครับอย่างไรก็ตามครับคงเป็นเรื่องของเวลานะครับที่เรียกได้ว่าต้องรอดูกันต่อไปนะครับไม่แน่ว่ากุนซือคนใหม่ที่เข้ามานะครับทำทีมเนี่ยอาจจะดึงศักยภาพของ darwinnunez นะครับให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็ใช้ไรกว่าเดิมก็เป็นได้หรือไม่แน่ว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะอยู่ liverpool เป็นปีสุดท้ายก็เป็นได้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยจะนะครับอยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือคนใหม่หรือไม่นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร สำหรับกองหน้ารายนี้เนี่ยลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง MIDLANE Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม